อะไรที่ทำให้หญิงมั่นใจในโรงพยาบาลเลอลักษณ์นั่นแหละคะก็เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานที่สำคัญนะคะมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะคะหญิงทำไปไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยค่ะที่หญิงจะมั่นใจในความเป็นโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ
การบริการของที่นี่นะพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยนะครับให้การต้อนรับอย่างดีมากครับแล้วก็คุณหมอเนี่ยให้คำปรึกษาดีมากเลยครับผม
บอกเลยว่าปังมากนะคะคุณหมอที่นี่สุดยอดหน้าเป๊ะทุกมุมแน่นอน
และที่สำคัญนะครับคุณหมอสวยมากนะฮะแล้วก็เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้ามากเลย
หมอมือเบามากค่ะแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะมาฆ่าเหนียงกันมาฆ่าแฟตกันที่นี่นะคะวิธีทางลัดได้เลยแน่นอนค่ะ
ในเรื่องทางลัดเรื่องแบบว่า กรอบหน้าความสวยงามผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยค่ะสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะเพราะว่ายังไงที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องการันตีอยู่แล้วค่ะว่าจะต้องปลอดภัยนะคะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรเงี้ยอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับก็เข้าไปดูที่เลอลักษณ์สกินนะครับผมก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจมากมันได้ผลดีกว่าที่ตอนแรกผมคิดไว้เยอะเลยครับ
คุณหมอน่ารักมากนะคะบอกตลอดให้กำลังใจตลอดแล้วก็จุดนี้เป็นยังไงทำไมเราถึงต้องทำยกกระชับตรงนี้
ปกติแล้วหน้าตาข้างนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งคุณหมอก็เลยจัดเต็มยกกระชับขึ้นมานะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยากดูแลนะคะก็มาง่ายๆมากเลยนะคะที่เลอลักษณ์คลินิกสยามนะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ามารถส่วนตัวที่จอดรถไปเยอะมากเลยอย่าลืมมาใช้บริการที่เลอลักษณ์คลินิกนะคะ
หลายๆท่านนะคะก็อาจจะเข้าใจว่าที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราเนี่ยมีแค่ศัลยกรรมนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่อยากที่จะดูแลตัวเองในเรื่องของผิวพรรณผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะก็อิงแนะนำนะคะเข้ามาที่แผนก skin และเลเซอร์ค่ะตอบโจทย์คนที่ต้องการที่จะทำทรีทเมนต์ผิวหน้ารักษาผิวมากๆเลยค่ะ
สวยครบจบที่เลอลักษณ์ครั้งที่2ค่ะ